และปิดท้ายข่าวในวันนี้กับผู้กองรันนะคะ ประกาศตั้งวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นอดีตแชมป์โลกค่ะ เป็นผู้จัดการดูแลค่ายมวยดาบรันสารคาม พร้อมเปิดเรียนมวยไทยนะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์โควิด -19 ระบาดค่ะ หลังได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ขาดแคลนรายได้มาจุนเจือคณะ ร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลเจ้าของค่ายมวย ดาบรันสารคาม ได้ตั้งวีรพลนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้จัดการดูแลค่ายมวย พร้อมได้เปิดสอนมวยไทยโดย 1 คอร์ส 15 ครั้ง ราคาเพียง 1,500 บาทเท่านั้น มีครูมวยระดับโลกวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นเทรนเนอร์และนักมวยในค่ายคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งเปิดสอนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ร้อยตำรวจเอกนิรันดร์กล่าวว่าพื้นที่โดยรอบของค่ายมวยดาบรันสารคามเป็นพื้นที่โล่งอยู่กลางทุ่งนาที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกเหมาะกับการออกกำลังกายแบบทั้งตัวอย่างมวยไทยถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้เผาผลาญและออกกำลังกายแบบเต็มที่และเหมาะกับทุกรุ่นทุกวัยตั้งแต่คนที่เริ่มออกกำลังกายไปจนถึงคนที่อยากออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักถ้าเล่นมวยไทยแบบต่อเนื่องรับรองว่าเห็นผลดีอย่างแน่นอนการฝึกมวยไทยเรียกได้ว่านอกจากจะได้การออกกำลังกายแบบทั้งตัวแล้วยังได้เรียนรู้วิธีการป้องกันตัวทำให้มวยไทยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอีกด้วยผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0815449995 ค่ะ ทั้งนี้ค่ายมวยดาบรันสารคามตั้งอยู่เลขที่ 88 หมู่ 14 ถนนมหาสารคามกำมะลาไสยตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองมหาสารคามได้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2560 จากนั้นได้มีนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ชื่นชอบกีฬามวยได้เข้ามาเรียนมวยไทยพร้อมจัดการเรียนการสอนนอกสถานที่เพื่อให้นิสิตได้รับความรู้และประสบการณ์ตรงจากนักมวยและเทรนเนอร์ประจำค่ายเกิดประสบการณ์ตรงสำหรับนิสิตได้ไปใช้ในวิชาชีพป้องกันตัวสร้างความสนใจแก่นิสิตเป็นอย่างยิ่งซึ่งค่ายมวยดาบรันสารคามขึ้นทำเนียบค่ายมวยที่มีชื่อเสียงดังไปทั่วประเทศพร้อมกับการปั้นนักมวยประดับวงการมวยไทยปัจจุบันค่ายมวยดาบรันสารคามมีมวยในค่ายที่เป็นที่รู้จักอาทิชูเจริญโล่เงินเพชรนิรันดร์ฟ้าประธานภูซางใหญ่และเด่นของชายดาบรันสารคามค่ะ
โดยเฉพาะนะฮะชาวมหาสารคามที่ค่ายมวยดาบรันสารคามแห่งนี้นะฮะก็ได้รับเกียรติจากวีรพลนะฮะหรือผู้ที่ผมเรียกพลนะฮะน้องพลนะฮะก็ได้มีโอกาสมาดูแลที่ค่ายแห่งนี้นะแทนตัวผมนะฮะแล้วก็ดูแลทุกคนนะการฟิตซ้อมดูแลผู้ที่มาออกกำลังกายแบบมวยไทยฮะคือมาสอนมาเทรนให้นะฮะโดยที่ เอาวิชาความรู้นะฮะประสิทธิ์ที่มีอยู่นะฮะเอามาเป็นวิทยาทานให้เด็กที่ค่ายเอามาถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจนะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ เด็กที่ค่ายผมนะฮะแล้วก็ชาวมหาสารคามมาที่สนใจที่อยากจะออกกำลังกายแบบมวยไทยนะฮะแล้วก็มีการเทรนการดูแล จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างอาจารย์อั๋นขงเจียมนะครับแล้วก็ควบคุมโดยวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นนะก็ถือว่า สุดยอดแล้วล่ะฮะสุดยอดของวงการมวยแล้วล่ะฮะ
ใครที่สนใจวิชาป้องกันตัวด้วยแม่ไม้มวยไทยนะคะ ก็ติดต่อกันเข้าไปได้เลยค่ะ ที่ค่ายดาบรันสารคามนะคะ